ของเราสุกเหลืองดีแล้วนะครับแบบนี้ ใส่พริกเยอะๆก็จะเผ็ดเยอะ วันนี้จะมาทำปลานิลนะครับปลานิลทอดซุปมะเขือเปราะ ปลานิลสิ้นชีพแล้วนะครับ ก็จะมาซับน้ำ ให้แห้งเลยนี่ ซับให้หมดแบบนี้ ซับน้ำแห้งแล้วก็จะมาบั้งกัน นี่บั้งได้ลวดลายแบบนี้ บั้งเสร็จแล้วก็จะโรยเกลือนะครับเพื่อให้ปลาของเราเนี่ยมีรสชาติ โรยเสร็จแล้วก็ตบๆ เทคนิคการทอดปลาไม่ติดกระทะเราก็ต้องนี่นะครับให้กระทะเนี่ยเขาร้อนก่อนร้อนเลยแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันที่ใช้นี่ก็ต้องใส่เยอะๆเลยนะครับ ทอดด้วยไฟกลางน้ำมันร้อนแล้วใส่ปลาลงทอดได้ ใส่แบบนี้นะครับแล้วค่อยๆหยอดลงไป นี่นะครับปลาของเรา ล่อนพลิ้วไหวบนสายลม ไม่ติดกระทะ เราจะทำการกลับหน้านะครับ ชิวๆชิวๆสบายสบาย ปลาของเราสุกเหลืองดีแล้วนะครับแบบนี้ พอเลยพอ พักเสด็จน้ำมันก่อน หอมแดงนะครับ ใส่ลงไปในกระทะเลย แล้วก็พริกแดง กระเทียม ใส่หมดดิ น้ำเปล่านิดหน่อย น้ำเปล่าก็จะทำให้สุกของเราเนี่ยสุกง่าย แล้วก็ จะคั่วให้น้ำแห้งแล้วนะครับแล้วก็จะคั่วต่อไป เอ้า มาไงวะ นี่นะครับน้ำแห้งแล้วก็ยังคั่วต่อไป คั่วให้ผิวของเราเนี่ยเกรียมๆนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาสุกแล้วแหละแต่เราต้องการให้เกรียมๆเขาจะได้หอมๆนี่นะครับก็พอเกรียมๆแบบนี้นะครับ ใช้ได้แล้วพอ มะเขือเปราะนะครับก็จะตัดเอาขั้วออก นี่ได้แบบนี้ มะเขือเอาขั้วออกแล้วนะครับก็จะไปต้ม น้ำเดือดแล้วไปเลย น้ำปลาร้านะครับ เพื่อให้เข้าเนื้อ ก็ใช้เวลาต้มอยู่10 นาทีนะครับ น้ำเกือบแห้งเลยเนี่ยพอแล้วพอ เครื่องที่คั่วไว้นะครับ โขลกเลย โขลกแบบเกือบแหลกนะครับแบบนี้ มะเขือนะครับก่อนที่จะไปโขลกนี่ต้องผ่าก่อน นุ่มๆเลย ต้นหอมซอยนะครับ ผักชีฝรั่งนะครับ มะเขือต้มใส่ลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ผงชูรส ต้นหอม ผักชีฝรั่ง ใบสะระแหน่ เสร็จแล้วก็ คลุกเคล้าเลยนะครับไม่ต้องตำแล้ว หอมปลาร้ามากๆ ใส่พริกเยอะๆก็จะเผ็ดเยอะ นี่ดูแล้วก็จะเผ็ดนะเนี่ย ปลานิลทอดซุปมะเขือพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ปลานิลทอดแบบกรอบๆเลยนะครับบ้างแบบสวยงาม นี่ซุปมะเขือก็ หอมหวาน มีแตงกวามา ด้วย ปลานิลทอดซุปมะเขือขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ปลานิลนี่มีรสชาติอยู่แล้วนะครับไม่ต้องมีอะไรมาราดแล้วนะ แล้วก็มีแตงกวานะครับ แตงกวาลูกนี้ก็ลืมตัดจุกไม่เป็นไร จิ้มเลยดีกว่า นี่กินกันแบบนี้เลย ซุปมะเขือหอมมาก มะเขือมีความหวาน ปรุงรสแค่ง่ายๆ น้ำปลาร้ากับผงชูรสแค่นั้นเอง อร่อยยังไงไม่รู้ ไปครับไปครับไปครับ ว้าว